ราตรีนี้ยาวนานกว่าที่เคยสัมผัส ผมชื่อลุงสมชาย คนขับแท็กซี่วัยใกล้เกษียณ ชีวิตวนเวียนอยู่บนถนนกรุงเทพมาเกือบ สามสิบ ปี เจอเจอผู้คนร้อยแปดพันเก้า เรื่องราวมากมายที่ผ่านเข้ามาในรถ แต่คืนนี้ คืนนี้มันแตกต่างออกไป มันเป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปกติผมจะไม่ค่อยอยากออกมาวิ่งรถในคืนแบบนี้หรอก วุ่นวาย รถติด แถมคนก็เมามาย แต่ปีนี้พิเศษหน่อย ลูกสาวคนเล็กอยากได้โทรศัพท์ใหม่เป็นของขวัญ ผมเลยตัดสินใจออกมาหาเงินเพิ่มสักหน่อย ผมเริ่มงานตั้งแต่หัวค่ำ วิ่งรับส่งผู้โดยสารไปตามสถานที่ต่างๆในเมือง เสียงพลุ เสียงเพลงดังกระหึ่มตลอดทาง บรรยากาศครึกครื้นสนุกสนาน แต่ในใจผมกลับรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง ราวๆเที่ยงคืน ผมได้รับสายจากศูนย์วิทยุ ให้ไปรับผู้โดยสารที่หน้าโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง แถวชานเมือง โรงแรมนั้นขึ้นชื่อเรื่องความสวยงาม แต่ก็มีข่าวลือเรื่องผีสางนางไม้อยู่ไม่น้อย ผมเองก็เคยได้ยินมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก คิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าขานกันไป ผมขับรถไปตามเส้นทางที่ศูนย์วิทยุแจ้งไว้ ถนนเริ่มเปลี่ยวขึ้นเรื่อยๆ สองข้างทางเป็นป่ารกทึบ แสงไฟจากรถส่องเข้าไปได้ไม่ไกลนัก บรรยากาศเริ่มวังเวง เย็นเยือก ผมรู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ ในที่สุดผมก็มาถึงหน้าโรงแรม โรงแรมดูเก่าแก่และทรุดโทรมกว่าที่คิดไว้มาก ไฟประดับที่เคยสว่างไสวบัดนี้ดับมืดสนิท เหลือเพียงแสงสลัวจากโคมไฟเก่าๆ ไม่กี่ดวงที่ส่องทางเข้า ผมจอดรถรออยู่หน้าประตูโรงแรม มองเข้าไปข้างในอย่างระแวดระวัง ไม่นานนักก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากโรงแรม เธอสวมชุดราตรียาวสีขาว ผมยาวสยาย ใบหน้าขาวซีด ดวงตาเหม่อลอย ผมสังเกตเห็นว่าเธอเดินเท้าเปล่า สวัสดีค่ะคุณพี่ ไป ไปส่งฉันที่ ที่สุสานหน่อยได้ไหมคะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ราวกับเสียงกระซิบ ผมรู้สึกใจหายวาบ สุสาน ใครกันจะไปสุสานในคืนส่งท้ายปีเก่าแบบนี้ แถมยังอยู่ในสภาพแบบนี้อีก ผมพยายามรวบรวมสติ ตอบเธอไปอย่างสุภาพ เอ่อ คุณผู้หญิงครับ สุสานมันไกลมากนะครับ แถมมันก็ดึกมากแล้วด้วย ทำไมคุณผู้หญิงถึงอยากไปสุสานล่ะครับ ฉัน ฉันมีเรื่องต้องไปจัดการที่นั่นค่ะ ไปเถอะนะคะ ฉันให้ราคาพิเศษเลย เธอตอบกลับมา น้ำเสียงของเธอเริ่มเร่งเร้า ผมลังเลอยู่ครู่หนึ่ง มองสำรวจเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า ความรู้สึกบอกว่าไม่ควรรับเธอขึ้นรถ แต่ในใจก็คิดว่าอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เธอต้องไปสุสานในเวลานี้ อีกอย่างเธอก็ให้ราคาดีมาก ก็ได้ครับ แต่ขอผมคิดราคาตามมิเตอร์นะครับ แถมให้อีก ห้าร้อย บาท ผมต่อรอง ตกลงค่ะ ไปกันเถอะ เธอตอบตกลงอย่างง่ายดาย แล้วเปิดประตูขึ้นมานั่งข้างหลัง ผมสตาร์ทรถออกเดินทาง บรรยากาศในรถเงียบสนิท มีเพียงเสียงเครื่องยนต์และเสียงลมที่พัดผ่านเท่านั้น ผมแอบมองเธอผ่านกระจกมองหลัง เธอเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง สีหน้าเศร้าสร้อย ผมรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ระหว่างทางผมพยายามชวนเธอคุย แต่เธอตอบเพียงสั้นๆ หรือไม่ก็ส่ายหน้า ผมจึงตัดสินใจเงียบตาม ปล่อยให้บรรยากาศอึมครึมปกคลุมไปทั่วรถ เมื่อใกล้ถึงสุสาน ผมสังเกตเห็นว่าอุณหภูมิในรถเริ่มเย็นลงอย่างผิดปกติ ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่จากด้านหลัง ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว คุณผู้หญิงครับ ใกล้จะถึงสุสานแล้วนะครับ จะให้ผมจอดตรงไหนดีครับ ผมถาม จอดตรงทางเข้าเลยค่ะ เธอตอบ ผมจอดรถตรงทางเข้าสุสาน สุสานในยามค่ำคืนดูน่ากลัวกว่าที่คิดไว้มาก ป้ายหลุมศพเรียงรายเต็มไปหมด แสงจันทร์สาดส่องลงมาทำให้เกิดเงาพาดผ่าน ดูวังเวงน่าขนลุก ขอบคุณมากนะคะ เธอพูดแล้วยื่นเงินให้ผม เป็นเงินสดจำนวนมากเกินกว่าที่ตกลงกันไว้เสียอีก เออ คุณผู้หญิงครับ นี่มันเยอะเกินไปนะครับ ผมบอก ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นค่าเสียเวลา เธอตอบ แล้วเปิดประตูลงจากรถ ผมมองตามเธอไป เธอเดินเข้าไปในสุสานอย่างช้าๆ แล้วหายลับไปในความมืด ผมรู้สึกใจไม่ดีอย่างบอกไม่ถูก ผมรีบขับรถออกมาจากที่นั่นด้วยความเร็ว ตลอดทางกลับ ผมรู้สึกเหมือนมีใครตามหลังมา ผมมองกระจกหลังบ่อยๆ แต่ก็ไม่เห็นอะไร ผมพยายามบอกตัวเองว่าคิดไปเอง แต่ความรู้สึกมันก็ยังคงอยู่ เมื่อกลับถึงบ้าน ผมรีบจอดรถแล้วเดินเข้าบ้านด้วยความเร็ว ผมเล่าเรื่องที่เจอให้ภรรยาฟัง ภรรยาผมฟังอย่างตั้งใจ แล้วบอกว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ อย่าคิดมาก แต่ผมไม่สบายใจ ผมตัดสินใจเอาเงินที่ได้มาไปทำบุญให้เธอคนนั้น เผื่อว่าเธอจะมีเรื่องทุกข์ใจอะไรอยู่ หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เจอเรื่องแปลกๆอีกเลย แต่เรื่องราวของหญิงสาวในชุดราตรีสีขาว ก็ยังคงติดอยู่ในใจผมเสมอ ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร มาจากไหน และทำไมถึงต้องไปสุสานในคืนส่งท้ายปีเก่า แต่ผมเชื่อว่าเธอคงมีเรื่องราวที่น่าเศร้าซ่อนอยู่ และนั่นก็เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกที่ผมเจอในคืนส่งท้ายปีใหม่ สยองขวัญรับปีใหม่จริงๆ หลายวันต่อมา
ผมตัดสินใจกลับไปที่โรงแรมเก่าแก่นั่นอีกครั้ง อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนั้น ผมขับรถไปตามเส้นทางเดิม ถนนยังคงเปลี่ยวเหมือนเดิม โรงแรมยังคงทรุดโทรมเหมือนเดิม ผมจอดรถหน้าโรงแรม เดินเข้าไปข้างในอย่างช้าๆ บรรยากาศเงียบสงัด ไม่มีใครอยู่เลย ผมเดินสำรวจไปทั่วโรงแรม พบว่ามันถูกทิ้งร้างมานานแล้ว ข้าวของเครื่องใช้เก่าแก่ถูกทิ้งกระจัดกระจาย ฝุ่นจับหนาเตอะ ผมเดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ พบรูปภาพเก่าๆ แขวนอยู่บนผนัง ผมเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ภาพเหล่านั้นเป็นภาพของคนในสมัยก่อน มีทั้งภาพบุคคล ภาพครอบครัว และภาพวิวทิวทัศน์ สายตาของผมหยุดอยู่ที่ภาพหนึ่ง เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง สวมชุดราตรียาวสีขาว ผมยาวสยาย ใบหน้าขาวซีด ดวงตาเหม่อลอย ผมจำได้ทันทีว่า เธอคือผู้หญิงที่ผมรับไปส่งที่สุสานในคืนนั้น ผมอ่านป้ายชื่อใต้ภาพ คุณหญิงประภาสี ผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ผมรีบเดินออกจากโรงแรมด้วยความเร็ว กลับขึ้นรถแล้วขับออกไปอย่างไม่คิดชีวิต ระหว่างทางกลับ ผมโทรศัพท์หาเพื่อนที่เป็นนักประวัติศาสตร์ ถามเรื่องราวเกี่ยวกับโรงแรมเก่าแก่แห่งนี้ และเรื่องของคุณหญิงประภาสี เพื่อนผมเล่าว่า โรงแรมนี้เคยเป็นบ้านของตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่งในสมัยก่อน คุณหญิงประภาสีเป็นลูกสาวคนเดียวของตระกูล เธอสวยงามและมีเสน่ห์ แต่ชีวิตของเธอกลับต้องจบลงด้วยความโศกเศร้า คุณหญิงประภาสีถูกคลุมถุงชนให้แต่งงานกับชายที่เธอไม่ได้รัก เธอพยายามขัดขืนแต่ก็ไม่เป็นผล ในคืนวันแต่งงาน เธอตัดสินใจหนีออกจากบ้าน แต่ถูกคนร้ายฆ่าตายในสุสานใกล้ๆบ้าน หลังจากที่คุณหญิงประภาสีเสียชีวิต โรงแรมก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น มีคนเห็นวิญญาณของเธอเดินไปมาในโรงแรม บางครั้งก็เห็นเธอร้องไห้คร่ำครวญ หลังจากนั้นไม่นาน โรงแรมก็ถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัยอีกเลย ผมฟังเรื่องราวของเพื่อนด้วยความตกตะลึง ผมไม่เคยคิดเลยว่า เรื่องราวที่ผมเจอจะเป็นเรื่องจริง ผมรู้สึกสงสารคุณหญิงประภาสีจับใจ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงอยากไปสุสานในคืนนั้น เธอคงอยากกลับไปที่ที่ที่เธอจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ผมตัดสินใจกลับไปที่สุสานอีกครั้ง คราวนี้ผมไม่ได้ไปคนเดียว ผมพาภรรยาและลูกๆไปด้วย ผมตั้งใจจะไปทำบุญให้คุณหญิงประภาสี ขอให้เธอไปสู่สุคติ เมื่อไปถึงสุสาน ผมจุดธูปเทียน อธิษฐานขอให้คุณหญิงประภาสีพ้นทุกข์ พบเจอแต่ความสุขในภพภูมิใหม่ หลังจากทำบุญเสร็จ ผมรู้สึกสบายใจขึ้นมาก เหมือนได้ปลดปล่อยความรู้สึกผิดที่ติดอยู่ในใจมานาน ผมเชื่อว่าคุณหญิงประภาสีได้รับรู้ถึงความปรารถนาดีของผม และเธอจะไปสู่สุคติในที่สุด เรื่องราวของผมกับคุณหญิงประภาสีอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรืออาจจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่สำหรับผมแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า ความตายไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง และความรักความเมตตาสามารถส่งไปถึงผู้ที่จากไปแล้วได้ และนั่นก็เป็นเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง เปิดประสบการณ์ขนหัวลุก คนขับแท็กซี่เจอผีหลอกกลางทาง สยองขวัญรับปีใหม่ ผมยังคงขับแท็กซี่ต่อไป แม้จะเจอเจอเรื่องราวต่างๆ มากมาย แต่ผมก็ไม่เคยลืมเรื่องราวของคุณหญิงประภาสี ผมหวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นอุทาหรณ์กับทุกคน ให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และให้ทำความดีให้มากที่สุด เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า วันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น หลายปีผ่านไป ผมเกษียณตัวเองจากการขับแท็กซี่ ชีวิตบั้นปลายของผมสงบสุข ผมมักจะเล่าเรื่องราวของผมให้ลูกหลานฟังเสมอ รวมถึงเรื่องราวของคุณหญิงประภาสี ลูกหลานของผมฟังเรื่องราวของผมด้วยความสนใจ บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ แต่พวกเขาทุกคนก็เห็นตรงกันว่า เรื่องราวของผมเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าจดจำ ผมหวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นที่จดจำของทุกคน และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนทำความดีต่อไป แม้ในวันที่มืดมิดที่สุด และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของผม ขอบคุณที่รับฟัง คืนนั้นหลังจากที่ผมทำบุญให้คุณหญิงประภาสีไปแล้ว ผมก็ฝันถึงเธอ ในฝันผมเห็นคุณหญิงประภาสียืนอยู่ตรงหน้าผม เธอสวมชุดราตรียาวสีขาวเหมือนเดิม แต่ใบหน้าของเธอไม่เศร้าหมองเหมือนก่อน ดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความสุข ขอบคุณมากนะคะคุณลุง เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ขอบคุณที่ช่วยให้ฉันพ้นทุกข์ ผมยิ้มให้เธอ ไม่เป็นไรครับคุณหญิง ผมดีใจที่ได้ช่วยเหลือคุณ ฉันขอให้คุณและครอบครัวมีความสุขตลอดไปนะคะ เธอพูดแล้วร่างของเธอก็ค่อยๆเลือนหายไป ผมตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่อิ่มเอมใจ ผมรู้ว่าคุณหญิงประภาสีได้รับรู้ถึงความปรารถนาดีของผมแล้ว และเธอได้ไปสู่สุคติแล้ว ผมยิ้มให้กับตัวเองแล้วลุกขึ้นไปทำกิจวัตรประจำวัน วันนั้นเป็นวันที่สดใส วันหนึ่ง ผมรู้สึกถึงความสุขและความสงบที่แท้จริง ผมรู้ว่าชีวิตของผมหลังจากนี้จะเต็มไปด้วยความสุขและความสมหวัง เพราะผมได้ทำความดีและได้รับผลตอบแทนที่ดี
ผมขอให้ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวของผม ประสบแต่ความสุขและความเจริญตลอดไป ขอบคุณครับ